สวัสดีจ้าเพื่อนๆพ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะเนาะ
Nou, eentje niet, maar die is ook nu.
มาเบิ่งว่าพี่น้อยเฮ็ดอิหยังกินมื้อนี้
Kan alleen spike.
หลังจากที่ฟื้นไข้จ้ะพี่น้องไปฉีดยาฉีดวัคซีนเข็มที่สาม เข็มที่สามนี่เป็นไข้อยู่สองมือจ้ะปวดแขนอยู่อยู่ สองมือเนาะ
Dat is even grind bij deze level honderd.
เข็มหนึ่งกับเข็มสองบ่เป็นหยังจ้ะ เข็ม สามมีอาการเลยพี่น้อย
Waarom heb je van die cult aan jou dan?
ก็เลยมาเฮ็ดนี่จ้ะเฮ็ดก๋วยเตี๋ยว
Want die doen allemaal hetzelfde, alleen zijn dus weer
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำเนาะอยากกินก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
Dat is een monkey.
ตื่นแต่เช้าไปตลาดเด้ไปซื้ออุปกรณ์มาเฮ็ดก๋วยเตี๋ยว นี่น้ำซุปพี่น้อย
Ze zijn allemaal terug.
น้ำซุปกระดูกหมู ใส่ไอ้ ใส่หัวอิหยังก็เอิ้นหัวอิหยังนะ หัว ไชเท้าแม่นบ่
Waar zijn bounties? Die doen niks.
หัวไช เท้าน้ำซุปแล้วก็จะมีไอ้นี่ก็จะเป็นไอ้
Die gewoon een man
Ja.
หมูสับที่พี่น้อยล้วนเอาไว้เนาะมี หมู สับมีตับ
En ik doe veel dat Senpai killen.
ตับหมูแล้วก็เนื้อหมูเลยจ้ะ
Ja, mijn eiland.
Maar heel erg
ล้วนแล้วก็เอาน้ำซุปไปใส่ ไว้
De Saw has spawned.
ก็มาปรุงเอาเนาะ
Rare reward.
ก็มีเส้นก๋วยเตี๋ยว อยากกินก็ต้องค่อยลวกเอา
Maar welk eiland zit jij nu?
แล้วก็นี่ก็จะเป็นน้ำพริกเผา
Bounty Island, denk ik.
น้ำพริกเผาก็น้ำบักนาว จ้ะ
Oh, dat staat er ook bij als je in een eiland.
น้ำพริกเผาไอ้น้ำบักนาวแล้วก็ น้ำปลา
Ik zag er eentje die heel crazy is, heel toren, weet je wel, met een mama erop of zo.
หน่อยอัน ผสมกันไว้
Oh ja, daar zit ik nu.
แล้วก็มีไอ้ต้นหอมผักชีลืมหยังว่าติมื้อลืมบัก ถั่วงอก
Er zit er eentje dicht bij jou,
ได้บ่ได้ใส่บักถั่วงอก
eigenlijk helemaal niet dichtbij.
บ่เป็นหยัง ดอกเนาะแซ่บคือกัน
Ja, de ingang zit bij de rechter. Nee, maar ja.
ก็สิบ่แซ่บคือเขาเฮ็ด ขายดอกแต่ว่าเราก็เอาแบบว่าพอกินได้เนาะเฮ็ดกินเอง
Ik zie eentje gekke wolven of zo. Heel crazy heeft.
นี่ก็หม้อต้มน้ำลวกเส้น
Maar die lijkt wel moeilijk.
แล้วก็นี่ก็จะเป็นเดินถั่วลิสงเนาะพี่น้อยอันซื้อแบบว่าเป็นไอ้ เป็นเม็ดที่เขาบ่ทันได้คั่วเนาะเอามาคั่วเอง จะกินก็เลาะเปลือกออกแล้วก็เอาเม็ดมันเอาไป
Oh, ook is gewoon één heeft hetzelfde bij.
ตำ ใส่ในก๋วยเตี๋ยว เอามาคั่วเองมันจังหอมจ้ะนี่พี่น้อยคั่วเองไว้นี่ เบิ่งก็จังมันใหม่ๆแต่ว่าข้างในมันบ่ใหม่เด้ กรอบหอม นะ เฮ็ดกินเอง จังสะใจเนาะแซ่บบ่แซ่บก็ ของเฮาเองเฮ็ดเองสะอาดถูกหลักอนามัย แต่บ้านนั้น สิเฮ็ดเป็นก๋วยเตี๋ยวไอ้น้ำใสได้ว่าก๋วยเตี๋ยวต้มยำก็ได้เนาะเพราะว่าลูกพี่น้อยมันบ่กินก๋วยเตี๋ยวต้มยำมันว่ามันเผ็ด เผ็ดแล้วก็มันเปรี้ยว ก็เฮ็ดเป็นก๋วยเตี๋ยวอันน้ำใสให้ พี่น้อยก็กินก๋วยเตี๋ยวต้มยำ รสจัดจ้านไปเลยของพี่น้อย จ้ะเฮ็ดเนี่ยหลายอยู่จ้ะ มื้อนี้ กินบ่หมดดอก
Was ik dit het eiland trouwens?
ก็จะได้อัน
Huh?
Was ik dit in het eiland?
เอาใส่ช่องอันฟรีซไว้แล้ว นี่คะแนนมันเหลือนี่
Ik heb expres gedaan trainees killen, dus ik kan die.
เฮ็ดอันดัดแปลงเป็นอันข้าวต้มที่ว่าเป็นโจ๊กไปเลยเนาะได้เลย
Oh ja, dat is wel een ander eiland. Dat was de
เมื่อใด อยากกินโจ๊กก็เอาไอ้นี่ออก
spawn eiland voor level één marines.
มา เฮ็ดโจ๊กกินใส่ตับ
Als je marine hebt, dan kan spawnen.
ใส่หมูสับ
Oh.
ดัดแปลงเอาเนาะจ้ะอยู่เมืองนอก นี่ก็คือก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
Ja, is dat een
Nee, ik heb ook niet.
สูตรแม่ใหญ่หน่อย
Nee.
อากาศมื้อนี้ก็ มึง
Maar het is gewoon echt
อากาศช่วงนี้อาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์มืดครึ้มฝนตก
Ik krijg heel veel X P, oh my god.
หนาวเย็น
Twee hele levels.
เหมาะกับบรรยากาศที่จะต้องกินก๋วยเตี๋ยว เข้ากันคักอากาศเย็นๆ สดก๋วยเตี๋ยวต้มยำร้อนๆ โขกคักโขกคัก
Allemaal,
โล่งยาวๆเนาะจ้ะ เนาะ
Ik ga naar een crazy island
นี่แหละจะเนาะอัปเดตให้เบิ่งมื้อนี้
zoeken. Volgen.
อาการของพี่น้อยจากฉีดวัคซีนมา เป็นไข้อยู่สองมื้อจ้ะ
Kill me.
แต่นั้นก็บ่มีอาการแนวใด เดี๋ยวจะรอเบิ่งเข็มที่สี่เข็มที่ห้าว่าสิ มีมาอีกตอนใดเนาะจ้ะเนาะ
Ja, ik ga bij gewoon een van de.
มื้อนี้ก็แค่นี้ก่อนพ้อกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า